พี่สุดหล่อค่ะ
ว่าไงคะคนสวย
ลูกค้าถามหาสี่ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ
จ้ะ
ที่ร้านเรามีไหมคะ
มีค่ะ
พาดูพาหนูดูหน่อยค่ะ
อ่าพาหนูดูหน่อยเดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้าดู
ค่ะ
นะครับอ้าววันนี้มีด้วยกันอยู่สามคัน
สามคันเลย
สามคันเลยนะครับแล้วก็หลายสไตล์นะครับมีทั้ง X Series ตัวท็อปสุดมี แซด พี ตัวท็อปแล้วก็มีตัว Z ตัวท็อปนะครับมันจะเรียงลำดับอย่างนี้เลยคือ X Series X Series นี่จะอยู่เหนือเหนือจักรวาลแล้ว
ค่ะ
อ่าเข้าใจไหม X Series อยู่เหนือจักรวาล แซด พี จะอยู่ระดับกลางๆนะครับแล้วก็มา Z Z แล้วมาอะไร L
L
แอล ดี เอ แอล ดี เอ แล้วเป็นอะไร
S
S ใช่นะครับมันจะเรียงกันอย่างนี้แล้วก็เหนือ X Series มีตัวอะไรอีกรู้ไหม
ตัวอะไรคะ
M
M
อ่ามันหลายตัวเหลือเกินนะครับ Isuzu ทำมาหลายตัวมาเดี๋ยววันนี้พี่ยะจะพาหนูดูนะครับเริ่มจากตัวท็อปสุดก่อน
ค่ะ
เป็น X Series ปีอะไรคันนี้
คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ยี่สิบสาม เลยกระจังหน้าหล่อๆสไตล์ X Series สติกเกอร์ X Series
ค่ะ
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี อ้าวจานมือกล้องเดินไปก่อนนะครับให้จานมือกล้องเดินไปดูหน่อยน้องไนท์เปิดประตูให้จานมือกล้องหน่อย
ตัวนี้เป็น ตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องพันเก้า
เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะปี สองพันยี่สิบสาม
นี่ด้านใน
อ่า เบาะหนัง
สวยๆ เบาะเอ็กซิน
หนึ่งจุดเก้าหรือสามพัน
หนึ่งจุดเก้าค่ะ
หนึ่งจุดเก้า
ง่าย
อืมมีแอร์หลังไหมคะน้องไนท์
มีค่ะ
มีแอร์หลังนะมาพร้อมกับ roll bar ชุดแต่ง roll bar นะครับนะครับไม่ใช่ no bar no bar ใช่ไหมเออไม่ใช่ roll bar นะครับรถเดิมๆเลยแม็กซิ่งซิ่งหล่อๆคันนี้ราคาเงินสดเท่าไหร่น้องไนท์
โนบา โลบา ล้อเดิมๆ ราคาเงินสดอยู่เจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสนเท่าไหร่
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมทั้งสามคันที่พี่จะพาดูพี่พาดูเกียร์ออโต้หมดเลยนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เปิดฝาโปรงด้วยนะเปิดดากเปิดดากเออ
เปิดดัก <laughs> เปิดฝากระโปรง
ไม่เท่าไหร่นะ
เลขไมล์หมื่นสามค่ะคันนี้
หนึ่งหมื่นสามพันโลนะครับผมเอามาดูห้องเครื่องอ่าเครื่องเดิมหมดนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส นี่
เอ บี เอส
รู้จักยังเบรก เอ บี เอส อ่ะรู้จักยัง
รู้จักแล้วค่ะ
อ่าซ้ายขวาลองแก้มฝากระโปรงเดิมหมดอ่ะเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทมีส่วนลดให้อีก
สองหมื่นบาท
เหลือขาย
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันผ่อนอะไร
ผ่อนอยู่หมื่นนิดๆ
หมื่นนิดๆครับผมอ่ะมาอีกหนึ่งคันครับเป็นตัว แซด พี นะครับแต่คันนี้ปีเก่าหน่อยเป็นปี สองพัน
ยี่สิบ
ยี่สิบ นะครับผมราคาถูกด้วยคันนี้นะแม็ก
ล้อเดิมจากโรงงาน
นะ ล้อเดิมแม็กเดิมๆนะครับผมอาจารย์มือกล้องเดินมาฝั่งนี้ก่อนให้จานมือกล้องเดินไปก่อนนะครับภายในเป็นไงน้องไนท์
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่ม push start
อ่า
เบาะหนัง
เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยคันนี้
ใช่ น้องไนท์ดึงฝากระโปรงขึ้นเลยค่ะ อ่า ดูด้านหลังหน่อยมีแอร์หลังไหม
ด้านหลังมีแอร์หลังค่ะ นี่ ด้านหลัง
มีแอร์หลังนะครับผม
กว้าง
นี่กระบะไลเนอร์สวยงาม นี่ความแตกต่างของมันนะครับ เห็นไหม อันนี้จะมีคำว่า แซดพีนี่ครับ
แซดพี
ตัวนี้ไม่มี เพราะตัวนี้เป็น X Series ก็จะเป็น X Series นะครับ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อนนะ ดูรถก็ต้องดูให้มันครบทุกมุม เพราะว่ามันเป็นรถตัวใหญ่นะครับผม เวลาทำเปิดให้ลูกค้าดูเนาะเออเราต้องละเอียดนะครับ
ค่ะ
เราจะเต้นให้ลูกค้าดูอย่างเดียว เดี๋ยวเขาไม่ซื้อ เขาจะเห็นความงามเราอย่างเดียว แต่เขา
<laughs>
ไม่เห็นตัวรถไม่เห็นภายใน เดี๋ยวเขาไม่ซื้อนะ
เขาซื้อ
เดิมๆเนาะ ซื้อไหม ระวังมือ
ซื้อค่ะ
อ่า ราคาเงินสด
คันนี้อยู่ที่
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มีส่วนลดให้อีก
มีส่วนลดอีกสองหมื่น
อ่า เหลือเท่าไหร่
เหลือห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่คะ
ผ่อนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
อ่าผ่านไปสองคันแล้ว มา คันสุดท้ายตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ
สีเทาแลมโบ
เทาแรมโบด้วย ยกสูง ยกสูงทั้งสามคันเลย เป็นตัว
ใช่
Z หมดนะครับ เป็นตัว Z ตัวท็อป แล้วก็เป็นตัวยกสูง แล้วก็เป็นสี่ประตู แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ที่พาดูวันนี้นะครับเอาตัวนี้เป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า เทาแรมโบ ยกสูง สี่ประตูนะครับ แม็กเดิมๆ
แม็กเดิมๆ
พี่อยากได้แม็กซิ่งล่ะ
จัดให้ได้ค่ะ
จัดให้ได้นะครับผม มาด้านในภายในเป็นไงน้องไนท์
ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคัน
เบาะหนังทั้งคันนะครับผม
เกียร์ออโต้
อ่า สวยๆเลยเกียร์ออโต้อีกหนึ่งคัน หน้าจงหน้าจอมีมาพร้อม
ค่ะ
แอร์หลังมีไหม
แอร์หลังมีค่ะ
ใช่ ต้องเอาตัวท็อป เพราะว่าลูกค้าอยากได้แอร์หลังนี่แหละ ถ้าไม่มีแอร์หลังก็
ไม่เอา
มันเย็นไม่ถึง ไม่เอานะครับผมกระบะไลเนอร์สวยงาม
<laughs> แม็กไลเนอร์
นี่สังเกตเห็นไหม นี่ตัว Z ถ้าเป็นตัว L มันจะไม่มี จะไม่มีคำว่าอ่า L นะครับ แล้วก็ไม่มีแอร์หลัง มาด้านในครับ
คันนี้ปีอะไรนะคะ
เกียร์ออโต้หมดเลย
ปีปีสองพันยี่สิบสาม
จ้ะปียี่สิบสามราคา
ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีส่วนลดให้อีก
สองหมื่นบาท
ครับผมเหลือขาย
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ครับผมมาดูห้องเครื่องค่างวดเท่าไหร่ครับน้องไนท์
ค่างวดอยู่หมื่นนิดๆค่ะ
อ่าหนึ่งหมื่นนิดๆครับ นี่เดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม
ใหม่กิบ
ไม่กิบรถน้องไนท์เนี่ยใหม่ทุกคัน
ใช่ค่ะ
นะครับ สวยทุกคันด้วย คันไหนไม่สวยน้องไนท์ไม่
ไม่เอามาขายค่ะ
อ่าครับผมรถคันไหนไม่สวยไนท์ไม่ขายนะครับผมอ้าวฝากไว้กับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ มีด้วยกัน สาม คันไม่ว่าจะเป็น X Series
ค่ะ
แล้วก็ตัว Z แล้วก็ แซด พี นะครับ สาม คันเลยนะครับ ใครชอบตัวไหนราคาต่อรองได้จะซื้อเงินสดจะซื้อเงินผ่อนก็คุ้ม สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเอาฝากช่องน้องไนท์หน่อย
น้องนายรถสวยค่ะ
อ่านะครับผมเอาปิดด้วยดิ
น้องนายรถสวยคนสวยสวัสดีค่ะ